แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ เพลงนี้เป็นเพลงจากละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical ค่ะ ซึ่งอุ้มได้ดูละครเวทีเรื่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกภูมิใจมาก ๆ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่าง ที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างเอาไว้ให้กับชนรุ่นหลังอย่างเรา และที่สำคัญนะคะมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ในโรงละครค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะคะว้าวดาราก็มีภาพบางส่วนจากละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical มาให้ได้ดูกันด้วย ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ดีมากค่ะ เป็นละครที่ดีหนึ่งในรอบปีเลยค่ะที่มาดู
คือประทับใจครับเป็นเรื่องความประทับใจก็ดูแล้วแบบ ในแง่ของเนื้อหาที่ตัวละครนำเสนออะไรเงี้ยเรียกได้ว่ากระทบความรู้สึกอะครับ
โอ้โห สุดยอดครับแล้วเช็ดน้ำตาหลายรอบเลยทีเดียวครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบโดยรวมของนักแสดงของเพลงของฉากของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณบอยนำเสนอออกมาให้รู้สึกว่ามันครบถ้วนในความเป็นสี่แผ่นดิน และนี่แหละคือสี่แผ่นดินที่ทุกคนรอคอย
อีฉันชื่อพลอยค่ะ
บ้านของฉันนั้นมีร่มเงาให้ร่ม เย็น
คุณพลอยตั้งแต่เด็กนี่คือประทับใจปิ่นมาก เปิดฉากมานี่ก็แบบทั้งเสียงทั้งพลังทั้งการแสดงคือทุกอย่างแบบไปด้วยกันหมดเลยอะค่ะ
โอ้แม่อันนี้ Amazing มาก ตอนแรกผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ จนเธอคนนั้นเริ่มร้องเพลงออกมาเนี่ยแหละ เราเข้าใจความรู้สึกของตัวละครตัวนั้นได้หมดเลยจากเสียงเพลงอะแล้วผมรู้สึกว่าอุ้ยเด็ก ผมว่าเขาไม่น่าอายุเกิน 12 13 เด็กอายุ 12 13 สามารถทำได้ขนาดนี้ที่ผมถือว่าโอ้เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมาก
นี่คือเรื่องราวชีวิตของอีฉัน
หม้อข้าวหม้อแกงทุกวัน ฉันต้องลาแสนไกล เมื่อไร
เรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ผ่านมาตลอด ทั้งสี่แผ่นดิน
เวรกรรมเขาเอาเรียกพวกที่มาร้าย แต่ฉันมาดี น่าจะเรียกว่าบุญพาวาสนาส่ง ดีกว่าไหมจ๊ะ
ต่อจากนี้จะมีแต่พลอยมีฉันคอยดูแลด้วยรักด้วยหัวใจ
ต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร จะฝากชีวิตเอาไว้ในมือเธอ
ฉันจะมีเพียงแต่พลอย
น้องกันเดอะสตาร์ไอว่าเขามี acting ที่ดีมาก เขาร้องเพลงดีมากไม่ต้องพูดถึง เขาเต้นได้ด้วยไอว่าเขาครบมากและที่สำคัญที่สุดไอรู้สึกว่าการมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก
เป็นฉากที่กุ๊กกิ๊กหรือว่าฉากที่จะต้องเต้นรำอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราแบบย้อนเข้าไปถึงในยุคนั้นให้เห็นแบบว่าวัฒนธรรมในยุคนั้นได้ค่ะ สนุกค่ะ
ผมอยากให้คุณแม่ทำใจไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับ ต่อไปอะไรที่มันคอยถ่วงความเจริญของประเทศชาติไว้ ก็ต้องถูกเปลี่ยนให้หมด
ไม่คิดว่าน้องที่แบบจะมาเล่นละครเวทีเรื่องแรกเนาะแล้วเล่นได้ดีขนาดนี้ผมชอบนะตูมตามเขาเล่นดีอ่ะแล้วก็ไม่คิดว่าตูมตามดูเป็นเด็กที่แบบนิ่งๆขรึมๆนะออกมาแล้วจะแบบ เล่นในบทที่แบบเหมือนร้ายฮะเหมือนร้ายแล้วเล่นดูร้ายได้ดีมากแล้วสุดท้ายกลับมา ซาบซึ้งกลับมากลับตัวกลับใจก็เล่นได้ดีทุกอย่างทุกฉากผมชอบนะ
ผมทำผิดอะไร ผมก็ยอมเสี่ยงชีวิตเหมือนกัน เพื่อให้ประเทศชาตินี้เจริญขึ้น
ทำไมลูกที่เป็นสายเนื้อแท้ๆของแม่ ถึงได้คิดล้มล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ศรัทธามาตลอดชีวิต
ซึ่งพี่นกเล่นดีมากครับ เล่นจนแบบเอาเราอยู่แบบ พยายามแบบไม่ ร้องไม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับไม่ร้องจะพยายามแต่จริงๆก็พอปาดมาแล้วมันก็เปียกอ่ะ
อันจะให้แม่ทนเห็นลูกของแม่ตายไปต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร แม่จะทำอย่างไรดีออน
วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทาง วันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกาย
เราดูหนังเราดูละครมาแล้วจากเรื่องสี่แผ่นดิน หรืออ่านหนังสือแต่มันไม่มีดนตรี ฉะนั้นเมื่อมาดูวันนี้คืนนี้สี่แผ่นดินนี้ที่ musical เนี่ย มันให้อารมณ์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้ง จินตนาการ ทั้งความคิด ทั้งประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองสี่รัชกาลและที่สำคัญคือดนตรีดนตรีดีมาก
เธอยังให้อภัยใช่ไหม สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร
เขาลือกันว่ามีคนคบคิดจะล้มอำนาจในหลวง
คราวหน้าถ้าเจอกัน ผมจะได้ไม่ลังเล ที่ต้องจัดการกับศัตรูของแผ่นดิน
ดินต้องลุกเป็นไฟ คนไทยแข่งตากันแน่ ฝันร้ายนี้ได้อย่างไร
เวอร์ชั่นนี้ของคุณบอยนี่ผมว่ามันเข้ายุคเข้าสมัยมากครับ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างแทงใจแล้วก็มันร่วมสมัยอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนในอดีตเลยอ่ะที่มาดูนี่ทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องราวของเราใกล้ๆตัวปัจจุบันตอนนี้เลย ทั้งที่ในเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่รัชกาลที่ 5 แต่ทำไมสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ในหัวเหมือนกับเรื่องที่เกิดรอบตัวเราเหลือเกินก็ไม่รู้
อินมากเพราะเป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกว่ารักพระเจ้าอยู่หัวมาก แล้วก็คิดว่าเป็นคนในแผ่นดินไทยเนี้ยก็ควรจะรู้คุณของท่าน
ภาคภูมิใจมากเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยมีกษัตริย์ ประเทศไหนเหมือนประเทศเราเลยอ่ะทุกๆพระองค์อ่ะทำให้เพื่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนน่ะหลงรักมากๆดีใจมากที่เกิดมาเป็นคนไทยจริงๆ
สี่แผ่นดิน The Musical เป็นละครเวทีที่คนไทยทุกคนควรที่จะต้องดู แล้วคุณจะได้อะไรจากละครเวทีเรื่องนี้เยอะมาก ทั้งในแง่ของความรักชาติ ความรักครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกัน ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตทุกอย่างทุกอรรถรสคุณจะได้จากละครเวทีเรื่องนี้ ขอให้มาดูครับ
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่